หนักมาก ก็ทำไมหนักงี้วะ ไม่ออก เอาอันเล็กก่อน อันเล็ก นี่อันเล็ก อันใหญ่ อันใหญ่ ใหญ่มาก ทำหน่อไม้ดองกันเหรอ อันเล็ก ยกหนักหอบเลยจ้ะ หนักมาก นี่หน่อเล็กๆ นี่หน่อ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้สามาทำหน่อไม้ดองกันแล้ว ทำหน่อไม้ยักษ์ดองกันแล้วหรือว่าไผ่ตองนะ ภาษาใต้ก็เรียกไผ่ตองเหมือนกันจ้ะ ไผ่ตองหวาน สีอย่างนี้ไผ่ตองหวานจ้ะ ดองจ้ะ ที่ดองวันนั้นขายหมดแล้ว ดองหมดแล้ว ทำไผ่ตองกัน ทำหน่อไม้กันจ้า ปอกกันก่อนนึง ปอกก่อนนะคะ ปอกง่ายหน่อไม้อะ มีดเล่มนี้ไม่ผ่าน ใช้ไม่ได้ ไม่คม ซื้อในซุปเปอร์อย่างดีนะ สู้มีดที่หาบขายไม่ได้อะ ไม่ได้แช่น้ำเมื่อเช้าลืม ที่จริงหน่อไม้นี่ตัดแล้วต้องแช่น้ำจะได้ไม่แก่ ลมไม่เข้าเขาเรียกว่าลมไม่เข้า ถ้าไม่แช่น้ำลมเข้าสีไม่สวย สีจะไม่สวยจ้า ร้อนมากไหมเนี่ย มาทำหน่อไม้ดองกันจ้ะพวกเธอ ฉันน่ะเซียนนะปอกหน่อไม้อะ แต่มีดไม่ค่อย work มีดไม่คมจ้ะ ต้องลับมีดให้คมคมนะ มีดไม่คม หั่นอะไรก็เสียอารมณ์นะ มันไม่ดีอะ เสร็จ ปอกเสร็จแล้วทีนี้ได้หั่นแล้วเนาะหั่น สามหน่อ ปอกเสร็จแล้วจ้า ไปหั่นกันเลย รถติดเต็มหน้าบ้านหมด ไปหั่นกันเลยจ้ะ เวลา เดี๋ยวจัดการให้ หั่นและแช่น้ำเลยจ้ะแช่น้ำ แช่น้ำ ให้ดูแค่ตอนหั่นนะตอนดองไม่ให้ดูนะเที่ยวนี้เพราะตอนดองเพิ่งจะลงไปเนาะ นี่ให้ดูแค่หั่น ปอกหั่นแค่นั้นเอง ดองหน่อไม้ยักษ์กันจ้า หั่นหั่นหั่นนะแต่ไม่ดองให้ดูให้ดูแค่ปอกกับหั่นนะวันนี้นะ ไม่ดองอะเพิ่งจะลงไป สาเพิ่งจะลงคลิปไปไม่นาน ดองเหมือนเดิมจ้าวิธีเดิมทำเหมือนเดิมทุกอย่าง ถ้าขายรอบเร็วก็ใส่น้ำถ้าว่าเก็บไว้นานๆก็ไม่ต้องใส่น้ำจ้ะ ถ้าขายรอบเร็วดองใส่น้ำเลยจ้ะใส่เกลือใส่น้ำเลย4-5 วันก็เปรี้ยวเลยจ้ะ ดูเนื้อแน่นๆนะ ดูเนื้อสิเธอ สุดยอดสุดยอดมากเลย เหมือนยอดมะพร้าวอะจ้ะเนื้อแน่น แต่คนใต้เขานิยมฝานฝานหั่นหั่นหั่นขวางอย่างนี้นะ หั่นตัดเส้นมันอะ นี่สาซื้อหน่อไม้นี้มา หน่อไม้เนี่ยหน่อไม้แถวเหมือนแถวอีสานนะ ก็ต้มมาใหม่ๆกิโลละ50 บาท หน่อไม้อะไรไม่รู้ หน่อไม้รั่วหน่อไม้อะไร แต่อร่อยนะ จะเอากินทำเป็นผักส่วนมากกินกับน้ำพริกกะปิบ้างทำเป็นผักบ้าง ให้เที่ยวผัดกับไก่ผัดอะไรพี่สาไม่ค่อยผัดเพราะสาไม่ชอบกิน จะกินเป็นผัก แกงเปลือกก็ไม่แกงอยู่คนเดียวไม่แกง กินไม่ไหว ไม่มีคนช่วยกินแกงไม่ได้ ต้องหัวมันแก่ๆสักหน่อยนะ ถ้ามันแก่เราต้องหั่นให้บางจ้ะ หั่นให้บางสักหน่อย มันก็ไม่แก่มันยังอ่อนนะแต่ความรู้สึกเราว่าแก่ พี่ยังไม่แก่หรอกน้อง รับรองว่ายังหนุ่มอีกนาน ถึงฟันจะหัก ถึงหนังจะเหี่ยว ก็ไม่เกี่ยวเพราะมันเป็นเรื่องของมัน ยาวเกินไปแล้วมั้งเดี๋ยวค่อยไปแต่งวิดีโอ ยาวก็ตัดออก มาดูหั่นหน่อไม้ยักษ์กันยาวๆ หั่นเพื่อดอง มีดไม่เข้าท่าหั่นไม่เข้าท่าหั่นไม่ได้ดั่งใจ ต้องมีดบางๆหั่นหน่อไม้ มีดบางๆแล้วคมๆ มีดหนาไม่ค่อยได้ หั่นยาก หั่น ฝานเหมือนหั่นเหมือนฝานหยวกต้นกล้วยหั่นให้หมูอ่ะ หั่นต้นกล้วยหั่นอย่างเงี้ย หั่นเลี้ยงหมูสมัยก่อนจ๋าเคยเลี้ยง หั่นต้นกล้วยให้หมู ช่วงนี้จะทำหน่อไม้บ่อยนะ เพราะว่าเอามาดองแล้วเอาไปขายหมดก็ ทำต่อเอามาดองไปขายหมดก็ทำต่องั้นนะจ๊ะ แต่ถ้าได้เยอะๆจะดองอีกอย่างหนึ่งจะดองแบบไม่ใส่น้ำดองแห้งๆดองเกลือ แห้งๆให้ใส่ถังเลยจ้ะใส่ถังคว่ำปากไว้เลย น้ำสะเด็ดน้ำและแห้งและขาว อยู่เป็นปีไม่มีเสียหายเลยจ้ะ แต่ถ้ามีน้ำอาจจะเสียหาย อาจจะมีปัญหา แต่ถ้าไม่มีน้ำไม่มีปัญหา แต่ อันนี้อ่อน วันนี้ข้างบ้านมีตลาดนัด น่าจะเริ่มมีเสียงเพลงแล้วแหละ น่าจะได้ปิดแล้วแหละใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆให้สาด้วยนะคะ ฝากช่องสาอาหารใต้ด้วยจ้า ทำไปเรื่อยๆเนาะทำช่องเนี้ยทำไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ ให้ไอ้นู้นไอ้นี้มากไม่มีอะไรหรอกจ้ะไม่มีอะไรหรอก สาก็ทำใส่ไปอย่างนั้นแหละ เราทำงานเอางานหลักของเราที่เราทำเนี่ยจะใส่ อย่าไปไขว่คว้าหาไอ้นู้นหาทำไอ้นู้นไอ้นี้เพื่อว่าจะทำไอ้นี้จะลงคลิปมันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม ช่องเราไม่ได้ใหญ่และช่องเราไม่ปังมันไม่คุ้มหรอกจ้ะ ถ้าช่องปังช่องใหญ่ลงทุนไปก็คุ้ม นี่คลิปมึงได้5 บาทโล <laughs> ไม่ได้จ้า อย่าลงทุนอะไรมากมาย ทำเท่าที่ว่าที่เราทำงานประจำวันของเราเนี่ยงานบ้านบ้าน ที่เราทำแต่ละวันว่าเราทำกิจกรรมอะไรบ้างเนี่ย ใส่ลงไปเนาะ ที่อยู่ก็ต้องการให้เราทำงานอย่างนี้อยู่แล้วนะกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยใส่ลงไปเนาะไม่ต้องเที่ยวหาทำเนาะ ที่อยู่บอกมาเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่มาบ้านสาอาหารใต้นะคะทุกคน ขอบคุณมากๆจ้า เดี๋ยวมาดูกัน หั่นแล้ว นี่ไงหั่นแล้วก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปล้างน้ำผ่านนะล้าง ละ10น้ำ ซื้อหน่อไม้มา140 3หน่อ140แต่วันนี้หั่นไม่ได้เนื้อหน่อมันไม่ตัน ไม่ได้เนื้อได้นิดเดียวจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ